สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ เราจะมาตรวจสอบพลังงาน คุณมีสายตาปีศาจจับจ้องมองคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเปรียบเทียบสายตาปีศาจเนี่ย ก็จะเป็นสายตาของคนที่เขาอิจฉาแล้วก็ริษยาคุณหรือว่าไม่ชอบคุณ ไม่ชอบที่จะเห็นคุณเด่นดังดีไปกว่าเขา หรือว่ามีความสุขมากกว่าเขานั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นสายตาของสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็จะเป็นวิญญาณสัมภเวสี ที่คอยจะมาขัดขวางนะบุญกุศลของเรานะคะ และก็พลังงานของคนที่อยู่รอบๆตัวเราด้วย เรามาดูกัน ว่าตัวของคุณมีพลังงานสายตาปีศาจ ที่จับจ้องมองคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ไม่ได้มีไพ่แบบพิเศษอะไรมากมายนะคะ แต่จะดูพลังงานบุคคลรอบข้าง ที่เขาปฏิบัติต่อคุณนะคะ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม แอร์ธาตุลม มิถุนกุม Sun คนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกรตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี 9 17 38 24 25 13 แล้วก็ 21 เดี๋ยวเรามาดูพลังบุญนะ พลังบุญซึ่งเกิดมาจากจิตใจของคุณ เกิดมาจากสิ่งที่คุณทำปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกวันนะคะ เป็นในเรื่องของการที่มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่น พฤติกรรมของคุณนะคะ พลังบุญของคุณ เป็นอย่างไร คุณเป็นคนอย่างไรนะคะ พลังบุญนะคะ คุณเป็นคนอย่างไร หกคทา คุณนะคะ เหมือนณตอนนี้เวลานี้พลังบุญส่งผลหนุนนำให้คุณเนี่ย มีในเรื่องของความสำเร็จอาชีพการงานที่คุณทำนะคะ พลังบุญของคุณยังไม่พ้นในเรื่องของความวุ่นวายนะ ชีวิตของคุณยังต้องเจอในเรื่องของความวุ่นวายบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อนร่วมงาน แม้คุณจะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาช่วยเหลือนะดูแลคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นนะเยียวยาความทุกข์ให้กับผู้อื่น นะ The Magician เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับรู้ปัญหาของผู้อื่น รู้สถานการณ์นะสามารถที่จะเนรมิต บอก หรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างนะความวุ่นวายต่างๆเนี่ยคุณสามารถที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะและคุณเป็นผู้ให้แสงสว่าง ผู้ให้ความรักความเมตตาคุณอาจจะเคยเป็นคนที่แบบแต่งงานมีครอบครัวมาแล้ว นะคะเคยมีปัญหาชีวิตมาแล้วเคยประสบความล้มเหลวในชีวิตมาแล้ว แต่คุณก็เข้าใจนะคะแล้วคุณก็สามารถที่จะนำความล้มเหลวของคุณ ความผิดพลาดในชีวิตของคุณ มาใช้ในเรื่องของธุรกิจการงานเข้าอกเข้าใจเห็นใจผู้อื่น นะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับรับรู้รับฟัง ปัญหาของผู้อื่นได้เป็นอย่างดีคุณสามารถที่จะให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ คุณสามารถที่จะพูดหรือว่าแสดงออกนะคะ ในการที่แบบทำคลิป หรือว่านะคะสั่งสอนผู้อื่นให้คำแนะนำผู้อื่นผ่านโซเชียลเป็นไลฟ์โค้ชนะ เป็นไลฟ์โค้ชบอก ปัญหาช่วยเหลือผู้อื่นแนะนำผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนี่คือความรู้ความสามารถของคุณ เพราะว่าคุณเรียนรู้มาหมดแล้วคุณเข้าใจปัญหาทุกอย่างมาหมดแล้ว และคุณก็ใช้ความรู้ความสามารถของคุณคำพูด นะการเจรจาหรือว่าความรู้ที่คุณมีเนี่ยถ่ายทอดออกไป นะคะชี้แนะ บอกผู้อื่นนะคะเป็นพลังงานของอาจารย์ไลฟ์โค้ชผู้รู้นะครูบาอาจารย์หมอดูไพ่ยิปซีต่างๆนะคะ แล้วก็สร้างชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จให้กับคุณ และพลังงานของคุณ ต่อบุคคลรอบข้างนะคะคนที่เขารู้จักกับคุณ เขาเห็นคุณเป็นอย่างไรเขามองคุณเป็นอย่างไร ภาพรวมนะคะ ภาพรวมของสายตาบุคคลรอบข้างที่เขาแบบไม่ได้มีอคติต่อคุณนะ ชื่นชมคุณ Nine of Wands คุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งนะคะเป็นคนขยันทำมาหากินชอบทำธุรกิจการงานนะคะที่แบบเรียกว่า เป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะนะคะ ธุรกิจการงานของคุณอ่ะ สร้างรายได้แล้วก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยด้วยคำพูดของคุณด้วยความรู้ของคุณเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสารคุณก็เจอนะเจอพลังงานที่แบบอาจจะเจอพลังงานของคนที่เข้ามาคอมเมนต์ระราน นะคะไม่เห็นเหมือนไม่มีความคิดเห็นตรงกับเราเนี่ยมีความคิดเห็นขัดแย้งกับเราก็อาจจะทำให้คุณเสียอกเสียใจ นะก็มีพลังงานเหล่านี้แหละ และคนเหล่านี้แหละที่เหมือนกับส่งพลังงานลบ บางสิ่งบางอย่างมาให้คุณอ่ะจริงๆแล้วคือเขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณนะ เขาต้องการคำแนะนำจากคุณเขาต้องการหลุดพ้นออกจากความทุกข์แล้วก็ปัญหาต่างๆเขาก็เลยเฝ้าติดตามคุณแม้เขาจะมีคำพูดหรือว่าความคิดเห็นที่มันแตกต่างจากคุณ แต่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาพยายามที่จะถ่ายทอดออกมานะคะเหมือนมาขอคำปรึกษาจากคุณเนี่ยเขาต้องการจะหลุดพ้น เขาอยากจะหลุดพ้นออกจากความทุกข์นะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเนี่ยชื่นชมคุณมากเลย ที่คุณมีความรู้ความสามารถ นะ มีคำพูดคำแนะนำนะทำให้ผู้อื่นสามารถหลุดพ้นออกจากปัญหาต่างๆนะคะ เนี่ยเป็นพลังงานของไลฟ์โค้ชทั้งนั้นเลย เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะคะ เป็นพลังงานของผู้ชี้แนะปัญหาชีวิตแนวทางชีวิตนะคะ ก็เลยมี FC ติดตามเยอะแยะมากมาย มีทั้งคนที่แบบ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ มีทั้งคนชื่นชม แล้วก็มีทั้งคนที่ไม่ชอบด้วย ฉะนั้นนะคะ เรามาดู คุณมีสายตาปีศาจจับจ้องมองคุณอยู่หรือเปล่าตอนนี้เวลานี้เป็นพลังงานแบบไหน สายตาปีศาจที่เป็นมนุษย์นะคะ เราจะแบ่งภาคออกเป็นสองภาค คือภาคมนุษย์กับภาควิญญาณนะคะ เอาภาควิญญาณไว้ทีหลังก่อน เอาภาคมนุษย์ก่อนมาดูซิ สายตาปีศาจพลังงานมนุษย์นะคะ มีไหม ใน Knight of Pentacles รู้สึกว่าพลังงานมนุษย์สายตาปีศาจมีนะ คนที่เหมือนกับว่า มีความคิดเห็น ที่อาจจะ ย้อนแย้งกับคุณ มีความรู้สึกว่าต้องการขอความช่วยเหลือจากคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเม้นเขาต้องการหลุดพ้น เขาต้องการถามคุณ เขาต้องการปรึกษาคุณนะ เขาต้องการขอความช่วยเหลือจากคุณ แต่เขาอาจจะไม่กล้าพอ อาจจะเหมือนกับว่าการที่จะต้องมาปรึกษาคุณเนี่ยจะต้องใช้เงินนะ อย่างเช่นมาดูดวงเนี่ยก็ต้องใช้เงิน บางทีเขาอาจจะ ต้องประหยัดกินประหยัดใช้ นะ ในเรื่องของการเงินก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะขอความช่วยเหลือจังเลย แต่ไม่มีตังไปไลฟ์โค้ช <laughs> นะคะ ไปขอคำปรึกษาจากโค้ชนะคะ ผู้รู้ครูอาจารย์ ไม่มีตังไปดูดวงนะคะ ใครไม่มีตังดูดวงเนี่ย ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่มีตังจริงเปล่า Knight of Pentacles เนี่ยไม่มีจริงหรือเปล่า เหนียวเปล่า เป็นขี้เหนียวเปล่านะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบประหยัดกินประหยัดใช้อ่ะ หวงแหนตังเนี่ยนะคะ คืออยากจะปรึกษาอยากจะดูดวงจังเลย แต่ประหยัดตัง รู้สึกว่าไม่มั่นใจ กลัวเสียตังฟรี เสียตังเปล่าอะไรเงี้ย มันเป็นพลังงานแบบนี้เลย บางคนท่านต้องการที่จะหลุดพ้นออกจากปัญหา ต้องการที่จะปลดล็อก ปัญหาชีวิต แต่แบบเสียดายตังก็มี นะคะ ที่จับจ้องมองคุณเนี่ย อยากจะดูดวงนะ แต่ประหยัดตัง นะคะ ก็ ถ้าแบบอยากจะดูดวงจริงๆนะ มีความทุกข์จริงๆ หรือว่ามีเงินน้อยจริงๆ บอกกันได้นะคะ จะได้หักค่าดูดวงแค่ครึ่งเดียว ช่วยกันคนละครึ่งเนาะ คนละครึ่งทาง คุณมีสายตาปีศาจจับจ้องมองคุณอยู่หรือเปล่า The Emperor The Star The Emperor เนี่ยเป็นพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้ชาย ผู้หญิงผู้ชายที่แบบมีอีโก้ นะมีในเรื่องของการที่ เขาอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงโตแต่เขามีปัญหาชีวิตเขา นะเขามีปัญหาครอบครัวเนี่ย เขาต้องการอยากจะปรึกษากับคุณแต่รู้สึกว่าไม่กล้า อายป่ะ คนกันเองเนี่ยนะคะอยากจะปรึกษา อยากจะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากคุณแต่ไม่กล้าเนี่ยสายตาปีศาจ เขาไม่ใช่ปีศาจนะคะ แต่เขาเป็นพลังงานของคนที่แบบ มีอีโก้ นะคะไม่กล้าคือแบบ เป็นถึงขนาดที่แบบมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต อยากแค่มาขอปรึกษาหมอดูเนี่ยนะเพื่อที่จะปลดปล่อยความทุกข์ ก็ไม่กล้า นะคะมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะ แล้วก็เป็นพลังงานของการที่แบบชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณด้วย นะคะทักมาได้นะคะ ความลับ นะหมอดูปิดเป็นความลับนะคะไม่มีการแพร่งพราย ความลับของลูกดวงนะคะมีสายตาปีศาจจับจ้องมองคุณอยู่หรือเปล่า ไม่มีเลยมีแต่พลังงานของคนที่รักใคร่คุณนะ มีแต่คนชื่นชมคุณนะคะสรรเสริญยกย่องคุณ มีแต่พลังงานของคนที่แบบเหมือนฟังคลิปของคุณแล้วนั่งยิ้มไปด้วยอ่ะ นั่งอมยิ้มไปด้วยนะคะอันนี้ไม่ได้ดูดวงให้กับตัวเอง เชื่อว่าหลายคนหลายท่านอาจจะมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างจากหมอดูแต่รู้สึกว่าการได้เข้ามาฟังคลิปชมคลิปของแม่หมอนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วย เยียวยาความรู้สึก เพราะว่าพลังงานของคุณนะคะมีพลังงานของสายตาของคนที่ ต้องการที่จะเข้ามาขอคำชี้แนะ นะคะขอคำปรึกษา ขอความรู้นะคะฟังเพื่อผ่อนคลาย ฟังเพื่อปลดปล่อย นะคะนี่คือสายตาของคนที่แบบ เหมือนชื่นชมคุณนะ เขามีปัญหาเวลาที่เขามาฟังคลิปนะเขาก็ต้องการที่จะแบบ เพื่อที่จะได้ความรู้ เพื่อที่จะได้รับพลังงานเยียวยาความรู้สึกอะไรบางอย่างจากคุณ นะเป็นการฮีลลิ่งเป็นการรักษา นะความรู้สึกเจ็บปวดในด้านของจิตใจ นะคะ สำหรับใครที่แบบ เป็นแม่หมอเหมือนแม่หมอนะ ก็ทำคลิปแบบเยียวยาความรู้สึกนะคลิปในเรื่องของการที่แบบเราพอที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ในการให้คำแนะนำบางสิ่งบางอย่างรับรู้รับฟัง ผ่อนคลายนะคะแต่อะไรที่มันรู้สึกว่าผิดศีลธรรม ก็ไม่อยากจะเข้าข้าง นะคะอะไรที่ผิดศีลธรรมก็นะคะรับรู้รับฟังนะแต่เราจะไม่ดูด่าว่ากล่าว นะคะ แต่ขอให้เข้าใจกันและกันด้วย ว่านะคะ ทุกการกระทำมีผลของวิบากกรรมทั้งนั้น ทำอะไรไปแล้วก็ต้องยอมรับวิบากกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นสายตาปีศาจที่เขาจับจ้องมองมาที่คุณ ถ้าคุณเป็นผู้ที่หยิบยื่นให้ นะคะให้ความช่วยเหลือให้ในเรื่องของการที่แบบ บำบัดทุกข์บำรุงสุข เนี่ยนะคะคุณก็จะได้รับความ เห็นอกเห็นใจได้รับความรักความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จักรวาลก็จะหยิบยื่นให้โอกาสคุณให้ความช่วยเหลือคุณให้คุณหลุดพ้น นะคะ จากปัญหาต่างๆอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับว่า พลังงานของคุณคือต้องเป็นผู้ให้ คุณจะมีครูบาอาจารย์คุณจะมีสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเป็นสายอาชีพเดียวกันกับคุณเฝ้ามองคุณอยู่เฝ้าดูผลงานของคุณเฝ้าติดตามผลงานคุณหรือว่าอาจจะมีพ่อหมอแม่หมอไลฟ์โค้ชนะผ่านมาเห็นคลิป นะก็แล้วก็นะมีการแวะเข้ามาฟัง คำพูดการทำนายดวงนะคะเพื่อที่จะเหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ได้ เราก็ต้องศึกษาเราก็ต้องเรียนรู้มาจากผู้อื่นด้วยนะคะ จะทำให้เราเข้าใจหรือว่าบางคนท่านคือแบบจะอ่านแต่ไพ่อย่างเดียว แต่นะคะหน้าไพ่มันคือ รักแรกหน้าไพ่มันคือก้าวคทาความเจ็บปวดครั้งในอดีตที่ยังไม่ลืม หน้าไพ่คือ The Hierophant พลังงานครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะผู้หลักผู้ใหญ่สถานะความสันโดษ นะคะหรือว่าเป็นเพื่อนกัน หรือว่าเลือกมากเลือกเยอะในความสัมพันธ์อย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ใช่ไงจะมาอ่านแบบนี้ไม่ได้นะไพ่ นะคะมันต้องเหมือนกับพูดถึง ภาพให้เห็นด้วยนะคะ การที่ตัวของคุณเนี่ยถูกสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมือจากพระพุทธเจ้ามือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย การโอบอุ้มนะคะจากพลังงานของจักรวาลการได้รับความรัก นะการจับจ้องมองนะความเจ็บปวดความเสียใจคุณเรียนรู้มาทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นคุณจงเข้าใจถึงความเจ็บปวดของเพื่อนมนุษย์ ที่เขาจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณ นะคะ มาพยายามที่จะเหมือนกับว่ามาขอคำแนะนำจากคุณ ให้คุณชี้แนะ แนวทางแสงสว่างให้เขาได้พบเจอกับความสุข นะคะความสำเร็จ นะเป็นผู้ที่จะคอยสอดส่อง นะคะมองปัญหาเหมือนเราเป็น เรียกว่า พญายมราชเนี่ยนะคะมองเห็นความทุกข์ของมวลมนุษย์มองเห็นการกระทำของมวลมนุษย์แล้วเราก็ชี้แนะให้แสงสว่างกับเขา ให้เขาหลุดพ้นออกจากความทุกข์ นะคะในเส้นทางของเขาเอง นะคะเราจะไม่เอาตัวของเราเข้าไปยุ่งเกี่ยว ในสิ่งที่เขาทำไปแล้วเขาผิดพลาดไปแล้วให้อภัยเขา แล้วเขาสำนึก แล้วเขารู้สึกผิดแล้วเขาก็มาปรึกษาเรา นะคะเหมือนเขาทำผิดไปแล้วอ่ะคนเรามันมีโอกาสที่จะผิดพลาดกันได้ และมีโอกาสที่จะเริ่มต้น นะกระทำสิ่งใหม่ได้ ฉะนั้นตัวของคุณเมื่อคุณนะคะ มีสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือว่าพลังงานของบุคคลรอบข้าง คอยจับจ้องมองอยู่เราก็ต้องรู้จักนะคะเรียนรู้และเข้าใจ มอบความรักใส่ใจเห็นไหม เป็นการที่แบบเป็นผู้ให้อะนะคะเป็นผู้ที่มอบความเมตตา นะต่อบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนี่คือ นะมีแต่สายตาของคนชื่นชมคุณนะพลังงานบุคคลรอบข้างนะคะพลังงานมวลมนุษย์ ยังไม่เห็นสายตาปีศาจ นะคะแต่รู้สึกว่า พอเรามีบุญญาบารมีสูงส่งแล้ว สายตาของปีศาจที่เป็นวิญญาณมาดูซิเป็นอย่างไร สายตาของปีศาจที่เป็นวิญญาณ จะนะคะมีพลังงานของการที่เมื่อ คุณนะคะมาสู่เส้นทางนี้ คุณจะต้องเจอบททดสอบ นะขัดเกลา ความรู้ความสามารถของคุณจนคุณประสบความสำเร็จนะสายตาของปีศาจจะมาในรูปแบบของการที่หยิบยื่น อะไรที่มันแบบนอกลู่นอกทางให้กับคุณอะเห็นไหมเดี๋ยวฮาพิเศษออกมาพลังงานของแม่มดพ่อมด จะหยิบยื่นอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ นะคะเป็นไปในรูปแบบของการทดสอบจิตใจ อาจจะมาในรูปแบบของมนุษย์ก็ได้ นะอาจจะไปเข้าสิงผู้หญิงผู้ชายคนไหนก็ได้หรือว่าเข้าสิงหมอดู นะที่แบบอาจจะมีความรู้สึกอิจฉาเขม่นเพื่อนสายงานสายอาชีพเดียวกัน นะคะมาคอมเมนต์เนี่ยเห็นไหม มาหยิบยื่นพลังงานลบๆให้กับคุณ บั่นทอนจิตใจคุณ จริงๆแล้วเขาก็ชื่นชมเราแหละ นะแต่เขามาในรูปแบบของการที่โดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะสายตาปีศาจนะคะเข้าสิงจิตใจของเขาเกิดความอิจฉาริษยา เกิดความรู้สึกไม่ชอบไม่ชื่นชมในตัวของคุณ เห็นคุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงทำให้แม่มดร้าย นะคะแปลงร่าง กลายเป็นคนที่แบบเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายเข้ามาคอมเมนต์บ้างระรานบ้าง อิจฉาบ้าง นะคะเป็นการทดสอบจิตใจของคุณนะ สิงร่างแม่มดคนไหนมานะคะ สายตาปีศาจที่จับจ้องมองคุณ The Magician ปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา คำพูดคำจาของคุณความรู้ความสามารถของคุณนั้นโดดเด่นนะคะ คุณเป็นลักษณะของคนที่แบบขยันเป็นผู้นำนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คุณผ่านบททดสอบ คุณผ่านการเรียนรู้มาหมดแล้ว คุณพยายามอดทนดิ้นรนนะคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับว่าเจอมาหมดแล้วอะจนประสบความสำเร็จนะคะ จนได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เรียนรู้ความเจ็บปวด เรียนรู้นะจิตใจความเข้มแข็งนะจนเหมือนกับว่าอาชีพของคุณความรู้ความสามารถคุณ อาจจะมาจากบททดสอบตรงนั้นก็ได้ ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของคุณ อาจจะมาจากบททดสอบเนี่ยนะคะ ปัญหาชีวิตก็ได้นะนะคะ เพราะว่าต้องดิ้นรนไง ต้องอดทน ต้องขยันทำมาหากิน อาชีพหลักไม่พอนะ ต้องทำอาชีพเสริมนะ ต้องมาเป็นหมอดูก็ได้ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าความดิ้นรนของคุณนี่แหละทำให้สร้างอาชีพหมอดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ และสายตาปีศาจนะคะ ปีศาจตนนี้จะมาในรูปแบบของความรัก จะมาทดสอบจิตใจของคุณนะคะ ทดสอบจิตใจของคุณในด้านของการที่แบบความลุ่มหลงของคุณอะอบายมุขกิเลสตัณหาของคุณอะอาจจะไปหลงรักหลงชอบคนที่แบบหน้าที่การงานดูดีมีเสน่ห์นะคะความรักความสัมพันธ์คนทางไกล แต่พอไปลุ่มหลงแล้ว สุดท้ายแล้วคุณจะได้รู้ความจริงว่า ผู้นั้นคือสแกมเมอร์ <laughs> นะคะ คือคนที่จะเข้ามาทดสอบคุณเนี่ย สายตาปีศาจที่จะเข้ามาทดสอบคุณก็จะดูในเรื่องของการดำรงชีวิตของคุณ การเงินของคุณนะคะ รายได้ของคุณ แล้วจะทำให้คุณเหมือนกับลุ่มหลงเขา แล้วคุณจะทุ่มเทในเรื่องของการเงินให้กับเขา มาในรูปแบบของสแกมเมอร์นะเนี่ย สายตาปีศาจเนี่ยนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ก็ระวังสแกมเมอร์ด้วยมิจฉาชีพ ที่จะใช้ความหล่อความสวย หลอกล่อให้คุณเปย์เงินนะ เห็นไหม แต่สุดท้ายแล้วคุณก็เอาชนะได้ ชนะจิตใจของตัวเองได้ คือเป็นคนที่แบบไม่ลุ่มหลงในรูปรสกลิ่นเสียงไง คุณรู้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายของคนนะ คุณรู้ถึงความเจ็บปวดความเสียใจเห็นไหม พอเข้ามาในรูปแบบของหวังผลประโยชน์การเงินมาหยิบยืมเงินเนี่ย คุณก็รู้เลยว่าคนนี้สแกมเมอร์ คนนี้หวังผลประโยชน์ คนนี้ไม่ได้รักฉันจริงๆ คนนี้นะใช้ในเรื่องของการเงิน ใช้ในเรื่องความรักมาหวังในเรื่องของการเงินเห็นไหมนะ สุดท้ายแล้วคุณจะรู้สายตาปีศาจที่จ้องมองคุณคือพวกกลุ่มสแกมเมอร์ กลุ่มมิจฉาชีพ กลุ่มใช้ความรักนะคะ มาหลอกล่อคุณก็ระวัง นี่คือสายตาปีศาจนะคะ ที่มาในรูปของมนุษย์ มาในรูปแบบของกลอุบาย แต่สุดท้ายแล้วคุณจะหลุดพ้น จากสิ่งนี้ได้มาดูซิ ชีวิตของคุณ คุณจะสามารถหลุดพ้นจากพลังงานของสายตาปีศาจได้ไหม สามดาบ ใครเคยเจ็บปวดมาแล้ว ใครเคยเจ็บปวดเสียใจมาจากสายตาปีศาจเพื่อนบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเนี่ย นะคะ การนินทาการหักหลัง การถูกคดโกง การถูกใส่ร้ายป้ายสี สายตาปีศาจจากเพื่อนร่วมงาน เจอมาแล้ว งั้นคุณก็ต้องเรียนรู้ต่อไป ไม่ควรที่จะไว้ใจใคร ไม่ควรที่จะให้ความรักความเมตตา เชื่อใจใคร สุดท้ายแล้วคุณจะเจ็บเองนะคะ ก่อนที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ก่อนที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นะคะ เรียนรู้พฤติกรรม ให้โอกาสได้ นะคะ แต่ การให้อภัยครั้งแล้วครั้งเล่าอาจจะเป็นเหมือนกับดาบมาทิ่มแทงคุณก็ได้นะ ให้อภัยแต่อาจจะไม่ให้โอกาส หรือว่าให้โอกาสเขาได้แก้ไขแก้ตัว แต่เราไม่เปิดใจคบละ นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ เหมือนเจอเพื่อนๆสังคมรอบข้างหักหลังนะคะ เนี่ยสายตาปีศาจจากบุคคลรอบข้างทำให้คุณเจ็บปวดเหลือเกิน นะ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ